แล้วเราคงจะต้องให้กำลังใจกับ สมาชิกรัฐสภา 312 ท่าน ส่งเสียงให้กำลังใจกันหน่อยครับพี่น้องที่เคารพครับ นี่คือนปช.เพื่อคนไทยปกป้องประชาธิปไตย โดยมีรัฐธรรมนูญเป็นแม่บทกฎหมาย เราคนไทยต้องเคารพกฎหมายใช่ไหม เพราะฉะนั้นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ยินไหม ได้ยินหัวใจของคนเสื้อแดงหรือไม่ ถ้าไม่ฟังนะ จะทำอะไรมันได้ ทำได้ไหมพี่น้อง ได้ไหม จริงนะ ไปด้วยกันนะ อย่าทิ้งกันนะ พี่น้องบอกปากกันนิดนะครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เรารองรับพี่น้องของเรากันอย่างเต็มที่พี่น้องถ้าหากว่าจะเดินไปสู่ภายนอก นะครับณ จุดต่างๆเราก็ไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วก็มีการ์ดของเราคอยดูแล นะฮะเพื่อความเข้าใจอีกท่านหนึ่งนะครับวันนี้ป่วยไม่สบายเป็นรองประธานนปชแดงทั้งแผ่นดินคุณสมหวังอัศราศรีสมหวังนะครับ แต่วันนี้ไม่สมหวังนะอยากจะมาร่วมโอภาปราศัยให้ข้อมูลและข่าวสารพี่น้องแต่เนื่องจากว่า ไม่ค่อยสบายทางด้านลำคอไม่ใช่ป่วยเหมือนคนที่ไปบอกรับ1.5 ล้านจากคุณจตุพรไม่ใช่นะครับเพราะว่าป่วยจริงๆให้กำลังใจทั้งสองท่านนะครับคุณอารีไกรนารา และก็คุณสมหวังอัศราศรี พี่น้องผมจะมีเด็ก
พี่น้องครับ สู้ไหม สู้ไหม ขอบคุณมากครับ
<laughs> เรายังมีเด็กเก็บเวทีอีกหนึ่งท่านนะครับ เราจะอยู่คอยต้อนรับพี่น้อง เช็คระบบเสียงระบบไฟดูห้องน้ำห้องสุขาให้กับพี่น้อง ดูแลที่หลับที่นอนอาหารและเครื่องดื่ม จนกระทั่งเก็บเวทีคอยส่งพี่น้องกลับบ้าน ยศสมฤทธิ์ชูกรอบครับคุณเจ๋งดอกจิก ให้กำลังใจกับแกนนำของเราหลักๆกันนะครับ เดินทางกันต่อไหมพี่น้อง พร้อมที่จะเดินทางต่อกรกับอำนาจเถื่อนไหมพี่น้อง ความยุติธรรมน่ะมีไหม เอ้ายุติธรรมยุติธรรม ยุติธรรม โฆษกนปช.แดงทั้งแผ่นดิน คุณธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจกันในโอกาสนี้ เสียงอันทรงพลังของนปช.เพื่อคนไทยปกป้องประชาธิปไตย
สวัสดีครับ พี่น้อง ที่รักประชาธิปไตย ทุกท่าน เวทีแห่งนี้เนี่ยนับว่าเป็นครั้งที่สอง ที่เราได้จัดชุมนุมกันอย่างนี้